ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางบ้านทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องโอปอพารวยปอพารวยปออีไตนะครับผมครับวันนี้เราจะมาตามนะฮะ เจ้แดงนะครับผมเจ้แดงวันนี้ได้ เตรียม ผลไม้บายสีนะครับเพื่อจะมาขอโชคต่องวดเลยกับภูมิปู่ดงงูเหลือมนะครับหรือว่าปู่ดงหนองในนะครับ เอฟ ซี ครับ ครับวันนี้เดินทางมาจากขอนแก่นเลยนะฮะครับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ
เพิ่นก็ถามอยู่ได้ว่าเทียบเทียบบอกตัวใดจักเด้อ
ทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผม
มันถามตัวเราเรายังบ่ฮู้ว่าเราบอกตัวใดเนาะ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
ยาก
เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยนะฮะว่าเจ้แดงงวดนี้ถูกเท่าไหร่นะครับผมเก้าห้านะครับ
จักว่าสิให้
เดี๋ยวตามแอดมินมาครับผม
ค่ะ
ครับสวัสดีครับเจ้แดงสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ
เป็นจัง้ไดเนาะมาแต่เช้าได้อค่ะ มาต่องวดตามสัญญา
ดีใจดีใจดีใจปู่ย่าเพิ่นให้โชค
อืม
อ่ะ
เลขสูตรว่าเขาเลยเนาะ
เลขสูตร โอ้ยปันดินกับฟ้า
โอ้ยว่าสัน แต่ว่าเขาเลขซองเด้
โอ้แม่นเนาะ
ซอง ปู่เพิ่นให้เพิ่น
ปูญาฮักเจแดง
เม็ด
ให้สองงวดแล้วเด้ซอง
เม็ดเดียวเองเนาะ
เอองวดเมื่อหันเพิ่นให้เม็ดเดียวงวดก้อนเพิ่นให้เม็ดเดียว
โอ้
เพิ่นงวดก้อนเพิ่นให้หกสามตัวเดียวงวดเมื่อหันเพิ่นให้เก้าห้าตรงตรงๆบ่ต้องกลับ
เออ อืมเจ้แดง
หกสามกับ
ต้องต้องต้องมีอะไรที่เกี่ยวพันกับท่านเนาะ
เนาะเพิ่นคือหายเจ้าสู้
บ่ได้เกิด
อืม
งวดแท้เจ้
เกิดปาฏิหาริย์สี่รอบจักที่สามรอบงวดงวดแรกก็มาเพิ่นเฮ็ดปาฏิหาริย์นั่น แม่เบิกทรัพย์เพิ่นนั่นสิเป็นลมเนาะ
เออ
แล้วบ่มีไผเห็นเนาะ
เออเออเออมื้อนั้นเจ้แดงมาเนาะ
อืม
แม่น
เออเจ้าก็ได้มาพอดีมื้อนั้น
เออ บัดนี้มารอบนี้เพิ่นก็มาเห็นให้เห็นตัวเลข
ครับ โอ้วันนี้ก็จะมาทำพิธีขอต่องวดเลยใช่ไหมครับ
เออแสดงว่าเจ้แดงผูกพัน
จ้า
งวดที่แล้วถูกหลายไหมเจ๊เก้าห้า
แฮะแฮะแสนอยู่เด้
ว้าย
แต่ว่าถ้าถ้าว่าถ้าเขาเลขสูตรสิได้หลายอยู่ <laughs> พอหนักไปเลขสูตร
ว้า โอ้แหะแสนเลยนะครับเนาะ
อืม
ครับเดี๋ยววันนี้เราก็จะ ให้เจ๊แดงทำพิธีนะครับผม ขอภูมิต่อเลยนะครับ
ค่ะมื้อนี้ได้ บายสี
หมายสี
ครับ
พวงมาได้ผลไม้
เฮ็ดสดสด ทำเองเด้อค่ะทำเองทำ
ทำเองเหรอคะ
โอ้ทำเอง
เองค่ะทำ
ว้
เหรอครับนี่
เอง
าคือเฮ็ด
โอ
ทำเอง
เป็น้จ้าอุ้ยสวยจังเลยค่ะ
วันนี้เจ๊แดงทำเองเลย
เจ้แดงเฮ็ดงาม
วัน พระเยเจียบ้านเจ้าสิเฮ็ดท่านบอกว่าซั่นว่าบ่ได้เอาท่าน
อืม
เฮ็ดตอนใดเนี่ยค่ะ
มานำรถ
เฮ็ดมาน้ำรถ
<laughs>
ว้าด
เฮ็ดมานำรถ
วันนี้วันพระด้วยเลยเจ๊
แม่นค่ะพระใหญ่พระใหญ่มื้อนี้โอ้พระสิบแปดคำ
วันพระด้วย ค่ะ
แปดค่ำครับแปดค่ำ
โอ้แปดคำ
อืม
เอาทีนี้จะไปให้เจ๊แดงทำพิธีนะครับผม
ขนไปช่วยกัน
ตามมาครับผมตอนนี้เจ้แดงก็กำลังทำพิธีนะครับผมขอโชคลาภอยู่นะฮะขอโชคขอลาภหลังจากที่ได้มาเนี่ยสองงวดติดแล้วนะครับสำหรับภูมิที่นี่นะครับเนาะครับเดี๋ยวให้เจ้แดงจัดเตรียมสถานที่เดี๋ยวให้แม่เบิกทรัพย์พากล่าวนะครับผมแล้วก็จะขอตัวเลขนะครับจากปู่ดงในนะฮะหรือว่าปู่ดง
พี่น้อง
งูเหลือมเรานะครับเนาะ ครับ ขออภัยในความไม่สะดวกนะครับผมตอนนี้ก็กำลังถมที่ทำทางนะครับให้ เอฟ ซี ได้เข้ามาขอโชคขอลาภกันอยู่นะฮะเดี๋ยวรอสักครู่ครับผม
วันนี้กำลังเดินทางมา
ครับ วันนี้ เอฟ ซี มาเยอะใช่ไหม
เยอะค่ะ
โอ้
เรื่องใหญ่น้ำเลยด้วย ก็ว่าเป็นสีต่างๆอยู่มือนี่เป็นแน่นนะเออพี่น้องเป็นแน่นแน่นอยู่นี่นะ
เพิ่นกินน้ำเพิ่นว่าเพิ่นหิวน้ำแห้ง
โอ้เพิ่นกินน้ำเพิ่นกินน้ำเพิ่นดูดเอาดูดเอา
อืม
ดีใจกันแล้วบ่มีผู้มาไหว้จักเที่ยว่าซั่น
อืม
มันสิมาหลายหรอกปู่เอ้ยว่าแต่ให้ซื้องวด ข่อยจุดตัวไว้เก้าหาโอ้ข่อยลืมปล่อยแม่เจ้
เออมื้อนั้นว่า
ต่อไปก็จะเป็นการเริ่มทำพิธีนะครับเนาะจุดธูปจุดเทียนนะครับ
ช่วงนี้เกียรติดินไปก่อนเด้อปู่เฮ็ดซั่นได้แล้ว ค่อยเฮ็ดค่อยสร้างไปตั้งแต่ถมทีกับเบิดเงินหลายดอกปู่ ปู่ยา
อันนี้คนจากที่สมัยก่อนเป็นป่านะฮะเดี๋ยวนี้เริ่มมีคนเข้ามาคึกคืนแล้วนะครับผม <laughs>
แต่แต่ว่าบ่มีไผล้มป่าได้เด้
ครับ
นี่เบิกทรัพย์นี่ ว่าหมอดจริงๆร่มแห้งแล้ว
กำลัง ทำพิธีอยู่นะครับเนาะ เป็นยังไงครับ
มาถึงแต่อยู่ขึ้นเคียงอยู่สิดีใจที่
ดีใจ
อืม
โอ้นี่เด้นี่เด้
เออเพิ่นมาอีหยังมานี่
เออ
เพิ่นมาเบิ่งเพิ่นมาเบิ่งเบิ่งแหน่
เออเออเออ
โอ้มาแบบใดเนาะ
ตัวอีหยังนี่
อืม
ใจสิสั่น สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปู่ศรีสุโธญาปทุมมาปู่สายันนาคราช สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาที่ดูแลสถานที่แห่งนี้ลูกหลานสิเฮ็ดเป็นเวียงเป็นวังสิสร้างเมืองให้เด้อลูกหลานมาขอโชคขอลาภมีทางเดียวที่จะสร้างเวียงสร้างวังให้สำเร็จ คือให้เลขถือสู่งวดสู่งวดเด้อปู่เอ้ยเงินทองก็มาน้ำโชคน้ำลาภก็สิได้มาสร้างหอสร้างวังสร้างเมืองให้เด้อเจ้แดงน้ำบายสีน้ำหวานผลไม้พวงมาลัยมากู้บุรีมาแก้บนเด้อเพิ่นได้เก้าหางวดที่แล้วมื้อนี้ขอต่องวดขอให้เพิ่นเห็น ชัดๆ ตรงๆเด้อปู่เด้อปู่มักให้สองตัวก็ให้สองตัวมาโหลดอย่าปิดอย่าบัง เพิ่นกามาแต่ทางไกลมาทางขอนแก่นขอให้ได้สู่งวดสู่งวดเด้อปู่มาซองบาทได้ให้เห็นสู่งวดให้ปู่ ให้ย่าอยู่นี่แม่ตาสงสารผู้ใดมากก็ให้ได้สู่งวดสู่งวดเด้อสาธุสาธุสาธุ บุญกุศลอันใดที่ลูกหลานได้สร้างก็ส่งผลให้ปู่ให้ย่ามารับเอาเด้อ มีหยังต้นข่อย เอาให้ตัวงวดพี่น้อง
ครับ ต่อไปจะเป็นการ ส่องนะครับผมเจ้แดงจะส่องให้ดูนะฮะ ปู่จะเขียนเลขให้ตัวไหนนะครับผม ปู่จะเขียนเลขให้ตัวไหนนะครับ
ต้องใจเย็นบ่ต้องฟ้าว ปู่แดงมาสองงวดได้สองงวดเนาะค่ะ
ขอเบิ่งจุดใหม่นี่ค่ะ
ได้
เดินดูเลยครับเจ๊
ตามสบายเลย
อยู่นี่ล่ะ
นั่น
เห็นเห็นเห็นเป็นตัวไหนเจ๊
อันอันสองศูนย์สามหรือจั่งใดบุมันเป็นอันเป็นแบบขาดขาดเขินเขิน
เออเอาวาดใส่กระดาษให้เบิ่งกระดาษ
เออวาดใส่กระดาษให้ดูหน่อยครับ
เดี๋ยวให้เจ๊วาดใส่กระดาษให้ดูนะ
สองศูนย์สามเหรอครับ
อืม
สองศูนย์
อืม
ก็มานั่งอยู่นี่ล่ะ
สาม มันจะเป็นคือรอบที่แล้วบ่ที่ว่าอัน
สองศูนย์สามนะครับเจ้แดงเห็นเป็นสองศูนย์สามนะครับ
เลขหาเครื่องตัวเครื่องหัว
ต้องแบบมือนี้ไปน้ำบาด
หาแล้วนะชัดเนี่ยมื้อนี้เป็นเป็นบ่ชัดปานใด ให้ให้วาดบ่
ให้วาดให้ดูหน่อยครับเจ๊
ลองลอง
มา
ลองเขียนที่เห็นนิมิตเห็นเบิ่ง
อืม
ว่า อ่าว่าสิบ่ชัดขนาดใดเดี๋ยวเรามาเบิ่งนำกันเนาะ
อันมองนี้เนาะเป็นจั่งซี้
เห็นตัวใหญ่ๆเลยนะครับเจ๊ อืม
เราว่าตัวนี้เป็นเลขศูนย์มันก็บ่รู้ว่ามันเป็นอิหยัง เป็นจั่งซี้ไหม
โอ
อืมเครื่องตูคือ้งวดที่แล้วอยู่
เอาเขาห่มก็ได้มาเจ้มา
เข้าร่มเนี่ยเจ๊มา เข้าร่มเนี่ย
ยับมาพี่ยับมาพี่
เจ๊มาทางนี้
สองสามสี่
เออ
แม่ข่อย
เอามาพี่มายืนอยู่พี่เจ้
นี่มันนั่งนี่ครับ <chuckles>
เดี๋ยวเบิ้งเบิ้งอีก
โอ้ นะครับผมเอาให้ เอฟ ซี ได้เห็นเนาะ
เจ้แดงเห็นเป็นจังซี่
แม่นแต่ว่าตัวนี้ชัดอยู่แต่ว่าสองตัวนี้
อื้อหือ รถดำก็มาเทดินพอดีนะครับผม
คิดว่าสองสามสามสองสามศูนย์
โอ้โหเห็นเป็นตัวนี้นะครับ
แนวทางของ
แต่ว่าอั่นอาจจะมีโค้งสุดท้ายเนาะ
แม่น
อืม
เพราะว่าเลข
อันนี้เลขซอง
โค้งโค้งสุดท้ายมันอาจจะเห็นอีกเป็นตัวหนึ่งก็ได้คืองวดว่าหั้น
ครับ รอบก่อนนี่ต่องวดเราเห็นเป็นหนึ่งเนาะ
เป็นหนึ่งตัวเดียว
ครับ
มาอั่นโค้งสุดท้ายก็มาเห็นเป็นเก้าแล้วก็ห้าครึ่งตัว
อืม ครับ ต้องให้เจ้แดงมาอีกรอบหนึ่งแล้วครับผม
ค่ะเป็นแนวทางเนาะค่ะ
ครับ
เป็นแนวทาง
อันเลขสามเพิ่น